สวัสดีครับ น้องๆ หนูๆ ที่นั่งดูอยู่ทางบ้าน ผมเองครับ ปูฉลาด สุดหล่อประจำท้องทะเล วันนี้ผมจะพาทุกคนไปผจญภัยในโลกใต้ทะเลของเรา ไปไขความลับของวงจรชีวิตปูม้าที่ทั้งสนุกและน่าทึ่งที่สุด พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ลุยเลย เรื่องของเราเริ่มต้นขึ้นที่นี่แหละครับ เมื่อพ่อปูม้าสุดหล่ออย่างปูมานะ กับแม่ปูม้าสุดสวยอย่างปูมาลี เขามาปิ๊งกัน ใช่แล้วครับ นี่คือขั้นตอนแรกของการสร้างครอบครัวปูม้าแสนอบอุ่น
มาลีจ๋า วันนี้ท้องทะเลดูสวยเป็นพิเศษเลยนะ เหมือนหัวใจมานะตอนนี้เลย
<laughs> แหม มานะก็ <laughs> มาลีก็รู้สึกพิเศษมากๆเลยละค่ะ
กิ้วกิ้วกิ้ว พอปิ๊งกันเรียบร้อย แม่ปูมาลีก็จะพร้อมสำหรับภารกิจสำคัญแล้วล่ะครับ คือการเตรียมตัวอุ้มไข่ไงล่ะ
อู้หู มาดูแม่ปูมาลีตอนนี้สิครับ เห็นไข่สีเหลืองๆที่อยู่ใต้ท้องของแม่ปูไหมครับ นี่แหละครับ ความพิเศษของพวกเรา ไข่ปูม้าไม่ได้อยู่ในท้องเหมือนสัตว์อื่นๆนะครับ แต่จะออกมาเกาะอยู่ที่ใต้ท้องแม่ปูแบบนี้ เราถึงเรียกแม่ปูแบบนี้ว่า ปูไข่ หรือปูมีไข่นอกไงล่ะครับ
แม่จะดูแลพวกหนูอย่างดีที่สุดเลยนะจ๊ะ ลูกๆ แม่จะต้องใช้เวลาประมาณ 10-14 วันเลยนะ กว่าพวกหนูจะพร้อมออกมาดูโลก
มาลีเก่งที่สุดในโลกเลย พวกไข่ปูจะค่อยๆ เปลี่ยนสีและพัฒนาไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้เวลาฟักออกมาเป็นตัวน้อยๆของเรา
และแล้วช่วงเวลาแห่งความสุขก็มาถึง เมื่อไข่ปูเติบโตเต็มที่ แม่ปูมาลีก็จะปล่อยไข่ให้ฟักออกมาเป็น ปิ๊ง ลูกปูตัวจิ๋วๆเต็มไปหมดเลยครับ โอ้ย น่ารักจนใจละลายเลย
ฮ่า โลกกว้างจังเลย
ไปผจญภัยกันเถอะทุกคน
ลูกปูที่เพิ่งฟักออกมาเนี่ย เราเรียกว่าแพลงก์ต้นปู หรือชื่อเท่ๆว่า ลูกปูระยะ Zoea ครับ พวกเขายังตัวเล็กมากๆเลย ลอยไปลอยมาในน้ำแบบนี้แหละ
ในระยะนี้เจ้าลูกปูจิ๋วๆจะลอยไปตามกระแสน้ำในทะเลครับ พวกเขาจะกินแพลงก์ตอนตัวเล็กๆ เป็นอาหารจานโปรด และที่สำคัญ พวกเขาต้องลอกคราบกันบ่อยมากๆเลยนะ ลอกแล้วลอกอีกเพื่อให้ร่างกายเติบโตขึ้น ต้องกินเยอะๆ จะได้ตัวใหญ่ขึ้น
ลอกคราบเก่งๆ จะได้มีขาแข็งแรงแข็งแรง
จากตัวจิ๋วๆ พวกเขาก็จะเปลี่ยนรูปร่างไปเรื่อยๆ จากระยะ Zoea ก็กลายเป็นระยะเมกะโลปา ที่เริ่มมีลักษณะเหมือนปูโตเต็มวัยมากขึ้นเรื่อยๆ ครับ ว้าว พลาวจากตัวเล็กๆ ก็กลายเป็นปูที่มีกล้ามใหญ่ขึ้นแล้วครับ หลังจากผ่านการผจญภัยสุดหฤหรรษ์และลอกคราบมานับครั้งไม่ถ้วน เจ้าลูกปูที่เคยลอยไปลอยมา ก็จะเติบโตจนแข็งแรง แล้วก็เริ่มลงสู่พื้นทะเลครับ พวกเขาจะเริ่มใช้ชีวิตแบบปูเต็มตัว หาอาหารเอง และเติบโตจนพร้อมจะสืบพันธุ์ต่อไป
ไม่นานลูกๆของเราก็จะเติบโตเป็นปูหนุ่มปูสาวที่แข็งแรงแบบเราแล้วนะมาลี
ใช่แล้วค่ะมานะ และวงจรชีวิตของปูม้าก็จะดำเนินต่อไปเรื่อยๆ อย่างนี้แหละจ้ะ น่าทึ่งจริงๆ เลย
เป็นยังไงบ้างครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็ได้รู้แล้วใช่ไหมครับ ว่าวงจรชีวิตของปูม้านั้นน่าทึ่งแค่ไหน การที่เราเข้าใจเรื่องราวของพวกเรา จะทำให้เราเห็นคุณค่า และช่วยกันดูแลท้องทะเล ช่วยกันอนุรักษ์ปูม้าให้มีจำนวนเยอะๆ ไว้ในทะเลของเราตลอดไปนะครับ สัญญาแล้วนะ แล้วพบกันใหม่ในการ์ตูนตอนหน้านะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะจุ๊บๆ